ครับก็ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบใน PCP วันนี้ผมก็ได้สั่ง ลูกมานะครับ ได้สั่งลูก มาจากร้านร้านหนึ่งนะครับ จาก ลาซาด้า มานะครับ ผมก็สั่งมา หลายครั้งแล้วครับ 2-3 ครั้งแล้ว ตอนแรกก็สั่งมาประมาณ 200-300 แหละครับ มาทดลองดู พอทดลองดูก็รู้สึกว่า มันใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ เขาแพ็คมาดีมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ เขาจะแพ็คมาแบบ เป็นตลับ ไม่ใช่ตลับนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ครั้งนี้ผมสั่งมา500ลูกนะครับ เนี่ยครับ เป็นของนี่ ครับ ร้านนี้นะครับ HK นะครับ HK Hunter King นะครับ จาก ร้านจาก ลาซาด้า ดูนะครับนี่ เขาแพ็คมาดีมากเลย มันจะเป็น บล็อกใครบล็อกมันเลยนะครับบล็อกพลาสติก นี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ ลาซาด้า สั่งที่ไลน์ก็ได้สั่งที่ ลาซาด้า ก็ได้นะครับอันนี้ ผมไม่ได้มาโฆษณานะครับ <laughs> แต่รู้สึกว่าใช้แล้ว มันใช้ดีแล้วก็แพ็คมาดีด้วยนะครับเนี่ย แพ็คดีแค่ไหนนะครับ จนผมไม่กล้าแกะใช้ <laughs> เนี่ยนะครับเขาจะแพ็คมาเป็นแบบ เป็นใส่เป็นบล็อกใครบล็อกมันมาเลยนะครับ เป็นแผงเป็นแผง แผงหนึ่งก็จะมีอยู่100ลูกนะครับ แผงหนึ่งมีอยู่100ลูกนะครับ สวยมากเลย ความรู้สึกนะครับตอน ที่ใช้ก็รู้สึกว่าใช้ดีมากนะครับ ก็แม่นยำพอสมควรนะครับ ลูก18 กรัมนะครับ18 กรัม ผมมาใช้กับ เจ้าลำ14ของผมนะครับลำ14นี้ผมก็รู้สึกว่ากลุ่มดีนะครับ กลุ่มดีแม่นยำดีนะครับล่าก็ได้ตัว40 เมตร50 เมตร นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ครับ โอ้ ผมไปลง <laughs> ผมไปแกะ ฝามันออกเลย ไหลเลยทีนี้ เดี๋ยวมาเป็นไร ไหลเลยไหลเลยไหลเลย เอาแต่เทลงนี้ก่อนก็ได้ เทลงนี้ มันจะเป็นแพ็คมาแบบนี้เลยนะครับมันแพ็คดีมากเลยนะผมก็เลย เนี่ย ครับ มันแพ็คมาแบบนี้ แพ็คใส่ตลับแบบนี้ นี่ครับ ลูกก็ ดูดีนะครับลูก 18 กรัมก็ แพ็คมาแบบนี้ก็ดีนะครับดีที่ว่า มันกันกระแทกในตัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผม อันนี้ผมทำหล่นเองนะครับนี่ครับมันจะเป็นบล็อกแบบนี้ อยู่ใน ลูกก็จะอยู่ในบล็อกแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นผลดีต่อ ลูกนะครับเพราะว่ามันไม่ทำให้ลูกบินเสียหายนะครับเสียหายก็น้อยครับ เสียหายก็ส่วนน้อยนี่ ก็จะเป็น ใส่บล็อกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ เนี่ย เป็นแพ็คละ100ผมสั่งมา3ครั้งนี้เป็นครั้งที่3น่าจะนะ เพราะน่าจะครั้งที่3แล้วนะครับ รู้สึกว่ากลุ่มก็โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็สั่งได้เลยนะครับตามลิงก์ตามไลน์ หรือกดเข้าไปใน ลาซาด้า เลยนะครับ ก็ น่าจะเจออยู่ ไม่น่าจะ เนี่ย ก็ส่งไวดีนะครับส่งประมาณ สั่งประมาณ 2-3 วันก็ได้แล้วนะครับเนี่ยร้านนี้นะครับ HK Hunter King นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แพ็คกิ้งก็โอเคนะครับสุดยอดมากเลย ผมก็ประทับใจในระดับหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับ ก็มา เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผม เดี๋ยวผมจะเทสกลุ่มให้ดูแล้วยังไงก็จะ มาลงให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ความแม่นยำมันมากน้อยขนาดไหนนะครับ